มาแรงเป็นอันดับที่ 6 ของเพลงดังณตอนนี้ด้วยพี่อาม
และดูท่าจะไต่ขึ้นเรื่อยๆนะพี่นะ
โอ้ย
สองคนเนี่ยแหละครับ กับเพลงหมอดูหมอใจนะฮะ นักร้องหนุ่มลูกชายแห่งชาติไรอันกาบบัณฑิตกับสาวน้อยหมอลำอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่แหละพี่ หลังจากปล่อยผลงานเพลงแค่ 5 วันนะครับ
เป็นยังไง
ทะยานขึ้นติดเทรนด์ Twitter ขออภัยเทรนด์ YouTube มาก่อน
โอ้ สุดยอด สุดยอดเลยค่ะ
เพลงมาแรงอันดับที่
สุดปัง
6 ก่อนเลยนะฮะ
หมอดูหมอใจ
ยอดวิวเนี่ย 500,000วิวครึ่งล้านแล้วนะพี่
500,000 วิวแล้วนะคะตอนนี้
บอกเลยว่าสุดปังมากๆคุณผู้ชมค่ะนี่คือการปรากฏการณ์ของวงการลูกทุ่งที่แท้ทรูค่ะใครยังไม่เปิดดูคุณจะตามเทรนไม่ทันคุณจะฮิตไม่ทันนะงานนี้ยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะคะบอกเลยว่าพาเราไปดูเบื้องหลัง
ใครยังไม่ได้เปิดไปเปิด เรคคอร์ด ยุ้งข้าวเรคคอร์ดจัดไป
การดูแลของพี่ชายน้องสาว
อุ้ย
พี่ชายกับน้องสาว
การหยอกเอินกันเพราะเพลงนี้มันหมอดูหมอใจมันเฮียวใจจริงๆเอาไปดูค่ะ
หมอดูหมอใจ โอ้สุดยอด
ครับ
ฟังเสียง
พร้อมไหมแต่เขามีเนื้อให้ดูแล้ว
แต่ว่าสายตา
เกมแล้วไง น่าจะได้อยู่
สายตาสั้น ไปลูกไปเวทีไป ไปค่ะไป
เป็นยังไงคะพี่น้องคะได้ชมฟังเสียง สุดปังหมอดูหมอใจติดอินเทรนด์ ฮิตติดเทรนนะคะเพลงมาแรง500,000กว่าวิวแล้วนะคะพี่น้องคะโอ้โหสุดยอดเลยนะคะพี่น้องถ้าหากไม่ได้ไปชมนี่เราจะเสียใจทันทีนะคะ
อันนี้น้ำจิ้มแต่ว่าใครอยากดูเต็มๆไปดูยุ้งข้าวนะไปดูไปเพิ่มยอดวิวให้หน่อย
นี่แหละค่ะ บอกเลยว่าติดเทรนหนึ่งมา500,000วิวนะคะก็คืออีหลาน้อยน้องอุ๋งอิง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปาย FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิงสาวน้อยรัตนาพร FC แฟนคลับน้องไรอันกาดบัณฑิตนะคะเป็นอย่างไรเนาะเพลงหมอดูหมอใจใครได้ชมบ้างใครได้ฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรนะคะน่ารักตะมุตะมินะคะพี่น้องคู่นี้เนาะพี่น้องเนาะพี่น้องคู่นี้สุดยอดสุดปังนะคะโอ้โหเยี่ยมไปเลยนะคะเข้าคู่เข้าขากันเลยนะคะ พี่หมอดูได้ฟังแล้วนะคะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและน้องไรอันกาดบัณฑิต ครูลีก็จะขอเล่านะคะครูลี JO1 ก็จะบอกว่าน้องอุ๋งอิ๋งไม่มีวันหยุดนะคะการที่จะขึ้นคอนเสิร์ตด้วยกันนั้นเป็นเรื่องใหญ่เด้อพี่น้องเด้อส่วนน้องไรอันก็ไม่มีวันหยุดนะคะงานลัดตัวนะคะลูกทุ่งคนเก่งของเราน้องไรอันกาดบัณฑิตก็จะมีงานตลอดแต่เป็นช่วงกลางวันนะคะไม่ใช่ช่วงกลางคืนเหมือนน้องอุ๋งอิ๋งนะคะกลางวันน้องอุ๋งอิ๋งจะนอนนะคะเพราะว่าน้องจะต้องไปร้องหมอลำในช่วงกลางคืนนะคะแต่ก็มาเจอ feeling ด้วยกันก็คือน้องอุ๋งอิ๋งและน้องไรอันหมอดูหมอใจนะคะพี่น้องอย่าลืมไปให้กำลังใจไปชมกันเยอะๆไปช่วยดันช่วยเชียร์ให้ได้หนึ่ง ล้านวิวเร็วๆนี้นะคะก็ไม่ธรรมดาส่วนน้องหมอลำก็ไม่ย่อยนะคะต่างคนก็มาแรงทั้งคู่นะคะจนได้500,000กว่าแล้วนะคะตอนนี้ใครยังไม่ได้ไปชมรีบไปนะคะรีบไปค่ะเป็นกำลังใจให้อีหลาน้อยน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยรัตนาพรศิลปินลากย่าธิดารำเพลินอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหรือว่าอุ๋งอิ๋งหมอดูหมอใจก็ว่าได้นะคะโอ้โหน้องอุ๋งอิ๋งต้องไปแสดงตอนกลางคืนต้องไปร้องไปลำนะคะคืนนี้ก็อย่าลืมนะคะอยู่ที่อำเภอยางตลาดค่ะที่ว่าการยางตลาดนะคะบุญคุ้มข้าวนะคะซึ่งวันนี้ประเดิมสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นวงแรกนะคะอ้าวพูดถึงน้องไรอันนะคะ ก็ต้องพูดถึงหมอดูหมอใจนะคะหลังจากปล่อยในวันที่31มกราคมนะคะเวลา1 ทุ่มตรงนะคะอู้ยสุดยอดสุดยอดเลยนะคะ เพราะคุณแม่บ้านๆนะคะน้องอุ๋งอิ๋งนะคะดีใจที่น้องทั้งสองได้มาร่วมงานกันนะคะไปต่อจนกว่าจะล้านแรกเลยนะคะดีใจจังเลยตอนนี้500,000นะคะไม่หยุดแน่นอนนะคะชมได้นะคะ10 นาทีชมต่อได้เลยนะคะไรอันอุ๋งอิ๋งนะคะยอดวิว มันอาจจะไม่ขึ้นแต่คิดว่าเราเข้าไปชมต้องขึ้นแน่นอนนะคะพี่น้องคะ YouTube แจ้งมาแล้วค่ะวันที่31ยอดวิวขึ้นน้อยกว่าปกติเดี๋ยวเขากำลังแก้ไขนะคะพี่น้องอาจจะมีโอกาสถึงหลักล้านแน่นอนนะคะต้องไปช่วยกันดันช่วยกันชมแล้วก็ช่วยกันเชียร์นะคะความน่ารักของน้องอุ๋งอิ๋ง และก็น้องไลอันกาดบัณฑิตนะคะสุดยอดมากๆเลยนะคะแล้วตอนนี้ก็ได้เป็น กระแสสื่อดีๆนะคะจากพี่ตุ๊กกี้นะคะโอ้โหออกมาพูดนะคะออกมาเล่านะคะ มันคือตัวอย่างเพลงที่ไม่ค่อยจะเด่นก็ดูแต่ธรรมดาแต่คนแต่งเพลงก็เอาไปปรับเป็นการแต่งไม่ธรรมดาเลยนะคะ การที่ว่าน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ขี้เล่นน้องไลอันกาดบัณฑิตก็ไม่แบบว่าก็ขี้เล่นพอๆกันนะคะต้องมาแรงแน่นอนต้องได้1 ล้านวิวแน่นอนนะคะคิดดูสิคะ FC น้องอุ๋งอิ๋งนะคะปล่อยเพลงแล้วก็ยังติดอย่างนี้นะคะเป็นกำลังใจให้ติด500,000กว่าล้านวิวแล้วนะคะพี่น้องคะเป็นเพลงที่เหมือนกับอัดรวมไปถึงถ่าย MV ใช้เวลาแบบ โอ้โหถ้ามี MV ที่น่ารักคล้ายๆกันเป็นหนังสั้นน่าจะดีนะคะพี่น้องคะลองไปเติมแต่งดูด้วยอีหล่าอุ๋งอิ๋งมีเวลาจำกัดด้วยคิวงานไม่ค่อยว่างนะคะตอนกลางวันคือเวลานอนตอนกลางคืนคือเวลาแสดงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะเวลานอนของน้องก็น้อยนะคะในการที่จะมาถ่ายรายการ MV เท่ากับนั้นก็คงไม่ได้นะคะ ก็ต้องเห็นใจอีหลาน้อยน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาพรนะคะ สู้ๆช่วยๆนะคะ ไปผลักดันนะคะ ให้น้องประสบความสำเร็จทั้งคู่เลยนะคะ พี่น้องคะได้4ได้5ขึ้นมาเรื่อยๆ ตอนนี้ก็ได้5มาแรงแล้วนะคะ โอ้โห สุดยอดนะคะ เพลงหมอดูหมอใจนะคะฟังแล้วก็มีความสุขนะคะ พี่น้องคะไผมีความสุขชูมือขึ้นนะคะ ตอบมาที่ใต้คอมเมนต์นะคะ กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ในช่องครูลี JO1 Official ด้วยนะคะ เป็นพระคุณอย่างยิ่งนะคะ ที่พี่น้องเข้ามาชมเข้ามาให้กำลังใจ ในการที่ครูลีได้มาพูดมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋ง 500,000 วิวมาแรงแล้วนะคะ ของยุคข้าวเรคคอร์ดนะคะ แล้วก็ขอบคุณพ่อบอสโจยมนินนะคะ ที่ทำให้อีหลาน้อยน้องอุ๋งอิ๋ง สาวน้อยเพชรบ้านแพง สาวน้อยคนเก่งธิดาลำเพลิน ศิลปินลากย่า อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงของเราได้ขึ้นมาร้องเพลงคู่กับพี่ไลอันกาดบัณฑิตนะคะ น่ารักพี่ชายก็น่ารัก น้องสาวก็น่าชมนะคะ ทั้งคู่เข้าแพ็คเข้าคู่เข้าขากันเหมือนปาตั้งโกนะคะพี่น้องคะเหมือนปาตั้งโกเลยสุดยอดสุดปัง เราเป็น FC แฟนคลับอย่าเพิกเฉยนะคะ มาค่ะมาส่งกำลังใจมาค่ะ มาร่วมกันเชียร์มา ช่วยกันกดช่วยกันชม ให้อีหลาน้อยและน้องไลอันปังๆนะคะ เอาละค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ท้ายนี้ก็ต้องขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมเข้ามากดถูกใจกดไลค์กดแชร์ในช่องครูลี JO1 Official ก็กราบขอบพระคุณ FC แฟนคลับของน้องไลอันกาดบัณฑิตกราบขอบพระคุณ FC แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋ง สาวน้อยรัตนาพรทั่วโลกทั่วประเทศที่เข้ามาชมเข้ามากดถูกใจกดไลค์กดแชร์ในช่องครูลี JO1 Official กราบสวัสดีค่ะ